ไปต่อเรื่องราวนี้รอมานานแสนนานสำหรับคนคนนี้เป็นนักแสดงวัยรุ่นที่มากความสามารถและสำคัญกว่านั้นคือเขาคนนี้ต่อสู้กับเรื่องราวของบทชีวิตนักแสดงมาพอสมควรกำลังพูดถึงอัดอวัชค่ะนักแสดงวัยรุ่นจากซีรีส์วัยฮอร์โมนวัยว้าวุ่นเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนฉลาดแกมโกงล่าสุดเจ้าตัวได้รับบทนำครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องดอยบอยเด็กหนุ่มชายขอบที่ลักลอบเข้าประเทศไทยมาขายแรงงานแต่สุดท้ายหลงไปทำงานเป็น sex worker ค่ะและผลงานเป็นนักแสดงนำครั้งแรกหนุ่มอัดสามารถคว้ารางวัล Rising Star Award เทศกาลหนังภาพยนตร์นานาชาตินะคะที่ปูซานปีนี้ได้สำเร็จดีมากๆสำคัญเราไปเจอเจ้าตัวเราพูดเนี่ยดีใจด้วยแต่เขาพูดเขาจะดีใจมากว่าอย่างไรเชิญอัดค่ะ
รับบทเป็นผู้ลี้ภัยชาวไทยใหญ่และเป็น
ค่ะ อืม
sex worker ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมว่าการมาเล่นบทนี้มันทำให้เราเข้าใจมิติ
อืม
ที่มันลึกซึ้งขึ้นว่าจริงๆแล้วคนที่ประกอบอาชีพเนี่ยครับมันมีหลากหลาย
ค่ะ
mindset
ค่ะ
ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้แว่นตาเดียวในการตัดสินคนเหล่านี้ได้
อือ
แล้วก็ผมว่าสุดท้ายคือไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรเราควรมองเขาเป็นคนเหมือนกัน อันนี้คือ point สำคัญที่สุด
อืม กับรางวัล
ครับ
ที่เพิ่งได้รับ ปลื้มปริ่มขนาดไหนคะ
ดีใจมากครับ
อืม
แล้วก็ภูมิใจ
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะได้รับ
อืม
มันเกินคาดสำหรับผม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายพอได้รับมามันไม่ใช่แค่แค่ตัวผม แต่มันคือสำหรับแบบพี่ๆทีมงานทุกคน
อืม อืม รอมานานแค่ไหนคะกับบทบาทแบบเต็มเรื่อง
ก็รอมา สิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปี อืม
ใช่ครับ กว่าจะได้บทนำเรื่องแรกในชีวิต ก็ดอยบอย
อืม
ฝากด้วยนะครับ
นี่คือความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของคำว่านักแสดงค่ะรวมถึงรางวัลก็เป็นบันไดชั้นขั้นหนึ่งและเป็นกำลังใจมากๆนะคะในเรื่องราวของการทำงานในวงการบันเทิงเป็นกำลังใจให้แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ